สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการเซตค่าการ Protect Motor สำหรับ Inverter แบรนด์ INVT นะคะ โดยเราจะใช้ที่พารามิเตอร์ พี ศูนย์สองจุดสองเจ็ด ค่ะ อันดับแรกเราจะทำการกดปุ่ม อี เอส ซี นะคะ เพื่อเข้าโปรแกรมค่ะ จากนั้นกดปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ ปรับตัวเลขนะคะเป็น ศูนย์สอง ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม อี เอ็น ที นะคะ เพื่อเซฟค่ะ เราจะทำการปรับทศนิยมสองหลักนะคะ ให้เป็น สองเจ็ด ค่ะ โดยใช้ปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ หรือจะใช้ปุ่มชิปก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเลื่อนตำแหน่งหลักของตัวเลขนะคะ จะทำให้สะดวกในการเซตมากขึ้นค่ะ จากนั้นทำการกดปุ่ม อี เอ็น ที นะคะ จะเห็นได้ว่าทางโรงงานนะคะ จะตั้งค่าความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะคะ เราจะต้องทำการปรับให้เหลือ แปดสิบหกจุดสอง ค่ะ โดยใช้ปุ่มชิปนะคะในการปรับ ที่เราต้องเซตเป็น แปดสิบหกจุดสอง เพื่อเป็นการ Protect Motor ค่ะ เมื่อเกิดค่ากระแสเกินนะคะ Inverter ก็จะทริปภายใน หนึ่ง นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเซฟค่ะ และกดปุ่ม อี เอส ซี สองครั้งนะคะ เพื่อกลับเข้าสู่หน้าหลักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเซตค่าการ Protect Motor ของ Inverter แบรนด์ INVT นะคะ